นะครับ
ด่วนครับด่วน เรื่องทุนของตัวเองนะครับเรื่องความสำคัญของนักเรียนเองรีบไปติดต่อด่วน นักเรียนครับตีตีลงตรงๆนะครับอย่าตีขวาง อย่าตีขวางนะครับอันตราย ตีเพื่อน อันนั้นเรียนที่ประกาศเมื่อกี้นะครับรีบไปติดต่อที่ออฟฟิศหาอาจารย์รัตนาพรด่วนเลยนะครับ อ่าเดินได้เดินได้เอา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 ไปเอาเอาเฮ้ยสีฟ้าไปที่โมสีฟ้าที่โม เฮ้ยสีฟูสีฟูใจเย็นสีฟูใจเย็นก่อนดิเฮ้ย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 มาเลยเฮ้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 ยกีฬาก่อนกีฬาก่อน สีฟูกับหลังสีฟูกับหลัง เออเออเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าไปขวาไปขวาไปขวาเออเดินหน้าเดินหน้าตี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 กำลังโอ้ไปไหนล่ะ กำลัง กำลังเดินหน้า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 เลย เดินหน้าเอาที่เออ